สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Iconic-Q Podcast ช่องที่พาเพื่อนๆ ไปสำรวจและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ เกม การ์ตูน และสื่อต่างๆ จากต้นกำเนิดไปจนถึงยุคปัจจุบัน พร้อมข้อมูลที่อัดแน่นครบถ้วนและลึกซึ้งแบบเจาะลึก เอาจริงๆนะครับ เวลาที่พูดถึงการ์ตูนแอคชั่นยุค 80 ผมหรือใครหลายๆ คนก็อาจจะนึกถึง Transformer G.I. Joe หรือ He-Man Master of the Universe ใช่ไหมครับ แต่มันมีอยู่อีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องแรกที่ผมนั้นได้ดูจากฝั่งของการ์ตูนแอคชั่นตะวันตกในอเมริกา ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดานะครับ มันคือการ์ตูนที่รวมความดิบเท่แบบตะวันตกผสมผสานกับความปราณีตของอนิเมะญี่ปุ่น และมันก็ได้กลายเป็นแฟรนไชส์ที่คนทั้งโลกนั้นจดจำใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึง Thundercats
Thunder, thunder, Thundercats, ho!
Thundercats นักรบแมวในตำนานที่หลายคนยังจำเพลงเปิดได้ติดหูจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เราจะไปดูกันว่า Thundercats มีจุดกำเนิดยังไง ทำไมมันถึงโดดเด่นกว่าการ์ตูนรุ่นพี่รุ่นน้องในยุคนั้น แล้วมันเคยถูกคืนชีพมาแล้วกี่ครั้งกันแน่ ถ้าพร้อมแล้วลุยไปด้วยกันเลยครับ Thundercats เป็น
แฟรนไชส์
ที่เล่าเรื่องราวของเผ่านักรบแมวที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายมนุษย์แต่เต็มไปด้วยพลัง ความกล้าหาญ และการผ
ผจญภัย
ในดินแดนสุดแฟนตาซี ตัวละครทั้งหมดถูกสร้างขึ้นโดยโทบินวูฟ และครั้งแรกที่โลกได้รู้จักพวกเขา คือในแอนิเมชันซีรีส์ชื่อเดียวกันที่ฉายตั้งแต่ปี 1985 ถึง 1989
Thundercats
ผลิตโดย Rankin Bass Animated Entertainment ร่วมกับ Leisure Concepts ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นการทดลองครั้งใหญ่เลยนะครับ เพราะไม่ใช่แค่การทำการ์ตูน แต่มันถูกออกแบบมาเป็น
แฟรนไชส์
ตั้งแต่ต้นเลย มีทั้งของเล่น
แอคชั่นฟิกเกอร์
จาก LJN และซีรีส์แอนิเมชันที่ฉายไปพร้อมๆกันหลังเลิกเรียน สูตรนี้หลายคนอาจคุ้นจาก Masters of the Universe
Thundercats
ก็ใช้แนวทางเดียวกันนี่แหละ สิ่งที่น่าสนใจคือการ์ตูนเรื่องนี้มันคืองานลูกผสม จริงๆ เพราะงานเขียนทีม produce
และการพากย์เสียงที่อเมริกา
แต่แอนิเมชันกลับทำโดยสตูดิโอญี่ปุ่น
Pacific
Animation Corporation คือมันได้ความจริงจังแบบการ์ตูนญี่ปุ่น ผสมกับพล็อตและความบันเทิงแบบอเมริกัน ผลลัพธ์เลยออกมาเป็นงานที่ทั้งเท่ทั้งแฟนตาซี แต่ก็ดูมีคุณภาพ งานภาพที่เหนือกว่าการ์ตูนอเมริกันยุคเดียวกัน
ซีซั่นแรก
ปี 1985 65 ตอนรวด ลงทุนไปกว่า 15 ล้านเหรียญ ซึ่งถือว่าโหดมากในสมัยนั้น แล้วซีซั่นต่อๆมา ทั้งซีซั่น 2 3 และ 4 ก็ทำกันทีละ 20 ตอน โดยจะเปิดหัวด้วยเรื่องใหญ่แบบ 5 ตอนต่อเนื่อง พูดง่ายๆ คือดูแล้วไม่เบื่อ มีทั้งเรื่องสั้นประจำสัปดาห์ แล้วก็มีบทใหญ่ที่วางรากฐานจักรวาลไปพร้อมกัน แล้วถ้าจำกันได้
Thundercats
ก็ยังกลับมาโผล่ใน
ทูนามิ
ของ Cartoon Network ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นการแนะนำ
แฟรนไชส์
นี้ให้กับเด็กยุค 90 จนถึง 2000 ได้รู้จักอีกครั้ง ที่น่าเสียดายคือมีโปรเจกต์ใหญ่ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง นั่นคือหนัง
Thundercats
แบบ CGI ที่ประกาศในปี 2007 ว่าจะฉายในปี 2010 ทีมงานตอนนั้นดึง Jerry O'Flaherty ที่เป็น Art Director จากสายวิดีโอเกมมานั่งกำกับด้วยนะครับ ฟังดูน่าสนใจมาก แต่น่าเสียดาย โปรเจกต์ก็ถูกแช่แข็งไป มีแต่คอนเซปต์อาร์ตที่หลุดออกมาให้แฟนๆ ได้เสียดายกัน และแน่นอนว่าถ้าพูดถึง
Thundercats
จะไม่พูดถึงเพลงก็คงไม่ได้ เพลงธีมที่ติดหูสุดๆ นั่นแต่งโดยเบอร์นาร์ดฮอฟเฟอร์ composer เชื้อสายสวิส นี่แหละครับ ทำไมมันถึงกลายเป็นธีมที่เราฟังแล้วรู้สึกพลังมาเต็มแบบ ทีนี้มันจะไม่ครบเลย ถ้าเราไม่พูดถึงเหล่าตัวละครหลักที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานที่แฟนๆ หลงรักมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เริ่มจากจากา
The Wise
จาจาผู้รอบรู้ก่อนเลย ถ้าเปรียบง่ายๆ เขาก็คือ mentor เป็นกูรูที่คอยชี้ทางให้
พระเอกอย่างไลโอโน
จาก้าเคยเป็นผู้นำ Thundercats มาก่อน และยังเป็นผู้ครอบครอง Sword of Omens อีกด้วย ตอน Thundera ถูกทำลาย เขาเลือกสละตัวเองเพื่อช่วยเหลือ
ไลโอโน
ให้รอดไปที่ Third Earth ได้สำเร็จ ถึงร่างจริงจะตายไปแล้ว แต่จิตวิญญาณของเขาก็ยังกลับมาเป็นผี คอยสอน คอยเตือน คอยดัน
ไลโอโน
ให้เติบโตเป็นผู้นำที่แท้จริง นี่มันโทนแบบโอบิวันใน Star Wars ชัดๆ ต่อมาคือพระเอกที่เราทุกคนจำได้
ไลโอโน
เจ้าหนูที่จริง ๆ แล้วตอนหนีจาก
ทันเดอร่า
มีอายุแค่ 12 ปี แต่เพราะแคปซูลดันทำงานผิดพลาด เขาเลยโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวตอนถึง Third Earth จุดเด่นคือ Sword of Omens ที่ให้พลัง Sight Beyond Sight มองเห็นสิ่งที่อยู่ไกลได้ นี่มันทั้งเท่ทั้งขลังเลยครับ และเส้นเรื่องสำคัญของ
ไลโอโน
ก็วนอยู่กับการเรียนรู้ว่า อะไรคือความหมายที่แท้จริงของการเป็นผู้นำ แพนโทรนักสู้พลังบวกกล้ามโต ที่เป็นทั้งนักรบและวิศวกร เขานี่แหละที่สร้าง Thunder Tank และยานเจ๋งๆ ให้ทีม ใช้
กระบองโซ่
เป็นอาวุธ แต่จริงๆ แล้วแพนโทรยังเป็นคนที่คอยทดสอบ
ไลโอโน
อยู่ตลอด เพราะเขาเชื่อว่าการเป็นผู้นำมันต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำไม่ใช่แค่คำพูด
ไทกรา
เขาเป็นเหมือนมันสมองของทีม ผู้วางแผน และยังมีพลังสร้างภาพลวงตาได้ด้วย ในเวอร์ชั่น 2011 เป็นพี่บุญธรรมที่แอบมีปมอิจฉา
ไลออโน
และยังต้องมาสู้กับความรู้สึกในใจตัวเองเกี่ยวกับความรักกับชีทาร่าอีก ฟังแล้วรู้สึกว่ามีมิติแบบละครน้ำเน่าเลยนะครับ แต่จริงๆ มันทำให้ตัวละครดูมีเลือดมีเนื้อมากกว่าเวอร์ชันแรกเยอะ ชีทาร่าอีก ต้องยอมรับว่าเธอคือสีสันของทีมจริงๆ ความเร็วสายฟ้าแลบคือ signature แต่สิ่งที่แฟนๆ ผูกพันคือบทบาทการเป็นเสียงของเหตุผลในกลุ่ม เธอมักจะเป็นคนที่ดึงเพื่อนๆ ให้สงบลง และในหลายเวอร์ชันก็มีพล็อต
เรื่องของความรัก
ให้เล่นไม่ว่าจะกับ
ไลออโน
หรือกับ
ไทกรา
ซึ่งตรงนี้ก็สร้างดราม่าให้ทีมพอสมควร ไวลีคิดและไวลีแคทคู่พี่น้องจอมแสบ ที่เป็นเหมือนพลังงานบวกและความสดใสของเรื่อง
พวกเขาไม่ได้แกร่งหรือมีบารมีแบบคนอื่นๆ
แต่เป็นตัวแทนของความเป็นเด็ก ความซน และการใช้ไหวพริบในการเอาตัวรอด เอาจริงๆ ถ้าไม่มีสองคนนี้ Thundercats คงเครียดเกินไปหน่อย และสุดท้ายครับ Snarf ที่หลายคนรัก ในเวอร์ชันดั้งเดิม Snarf เป็นเหมือนพี่เลี้ยงของ
ไลออโน
คอยดูแล คอยเตือนเหมือนพ่อบ้านจอมบ่น แต่พอไปถึงเวอร์ชั่น 2011 กลับกลายเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักไม่พูดมาก แล้วถ้าไปดูเวอร์ชัน Thundercats Roar ถูกเปลี่ยนโฉมเป็นหุ่นยนต์สัตว์เลี้ยงไปเลย
ไลออโน
เป็นตัวแทนของความกล้าหาญและความหวัง Mumm-Ra ก็คือด้านตรงข้ามเลย เงามืดที่คอยกดดัน คอยทดสอบ และเป็นเหมือนเสาหลักของความชั่วร้ายในจักรวาลนี้เลยก็ว่าได้ Mumm-Ra ไม่ใช่วายร้ายที่ตายแล้วจบ เขาเป็นเหมือนนักบวชปีศาจที่รับใช้ Ancient Spirits of Evil พลังของเขามันเลยไม่ธรรมดา แถมโหดแบบไม่มีวันสิ้นสุด ร่างปกติเขาจะเป็นมัมมี่เน่าที่ต้องกลับไปนอนในโลงหินเพื่อชาร์จพลัง แต่พอเรียกคาถาประจำตัว เขาได้กลายเป็นร่าง Ever Living ที่ทั้งโหดทั้งใหญ่ ทั้งทรงพลัง แถมยังแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้อีกนะ เรียกได้ว่ากำจัดยากแบบสุดๆ พูดถึงการแตกแขนงหรือ Spin-off ของ
Thundercats
อย่างแรกเลยคือ
Thundercats Ho!
ที่จริงแล้วมันเป็นการนำเอาตอนเปิดของ
ซีซั่น
2 มารวมตัดต่อให้กลายเป็นเหมือนหนังยาว แล้วปล่อยในรูปแบบ VHS ที่อังกฤษปี 1987 ตอนนั้นถือว่าเป็นกลยุทธ์การตลาดที่ฉลาดมาก เพราะบางประเทศไม่ได้ฉายซี
ซีซั่น
ใหม่ พอทำเป็นหนังยาวก็ทำให้แฟนๆ ยังได้เสพเนื้อเรื่องต่อเนื่องนั่นเอง ข้ามมาช่วงปี 2008 จนถึง 2009
Warner Brothers
เคยมีแผนจะทำแอนิเมชัน feature film ด้วยนะครับ แถมมี concept art ออกมาด้วย แต่สุดท้ายโครงการก็ถูกพักไปไม่มีกำหนด สาเหตุหนึ่งที่ถูกพูดถึงกันก็คือกระแสตีกลับของหนัง Speed Racer ที่เจ๊งทั้งรายได้และคำวิจารณ์ เลยทำให้
Warner Brothers
ลังเลกับโปรเจกต์ CGI ใหญ่ๆ ในช่วงนั้น แต่ที่เซอร์ไพรส์แฟนๆ ก็คือปี 2021 มีข่าวว่า
Warner Brothers
กลับมาเดินเครื่องคราวนี้เป็น Live Action โดยได้ผู้กำกับ
อดัม วิงการ์ด ที่เคยทำ ก็อดซิลล่า vs คอง
มานั่งแท่นพร้อมทีมเขียนบทไซมอนแบเรตและโปรดิวเซอร์สายใหญ่รอยลี่กับแดนลินมาร่วมงานด้วย อันนี้ต้องรอดูเลยว่าจะออกมาเป็นยังไง และก็ต้องพูดถึง Thundercats 2011 ที่เป็นอีกความพยายาม
รีบูตแฟรนไชส์
ตัวนี้ออกอากาศทาง Cartoon Network ผลิตโดย
Warner Brothers
Animation แล้วก็ได้สตูดิโอญี่ปุ่นชื่อดังสตูดิโอ 4C มาช่วยทำแอนิเมชันงานภาพนี่บอกเลยว่าสุดจริงๆ ได้รับคำชมหนักมาก โดยเฉพาะดีไซน์ตัวละคร
Lion-O Tygra Panthro และ Cheetara
ที่ปรับใหม่ให้เข้ายุค เรื่องราวก็เล่าใหม่หมดเลยครับ มันมีโทนที่ dark ขึ้น ตัว
Lion-O
ก็มีพัฒนาการที่เข้มข้นกว่าเดิม จุดที่แฟนเก่าชอบมากคือ การได้เห็นแลร์รี่เคนนี่
Lion-O นักพากย์ Lion-O
ต้นฉบับกลับมาให้เสียงพ่อของชื่อคลอดัสในตอนเปิด ถือว่าเป็นการเคารพแฟนเดนตายที่อบอุ่นใจมากๆ แต่ปัญหาคือ แม้ว่าจะเปิดตัวดี กระแสวิจารณ์บวกสุดๆ
ทว่า
เนื้อเรื่องมันซับซ้อนและโทนก็มืดไปหน่อยสำหรับกลุ่มเป้าหมายเด็ก พอประกอบกับยอดขายของเล่นไม่ดี
ทำให้ Thundercats ปี 2011
ก็ถูกยกเลิกหลัง
ซีซั่นแรก
เท่านั้นเองครับ
แฟรนไชส์
นี้มีการขยายไปยังสื่ออื่นๆ เยอะมากนะครับ เริ่มจากปี 1985 Marvel Comics ภายใต้แบรนด์ Star Comics ก็ปล่อย Thundercats ฉบับ Comics ออกมา ซึ่งอยู่ยาวได้ถึง 24 เล่มใน 3 ปี Marvel UK ก็ทำเวอร์ชั่นของตัวเองเหมือนกัน แต่จัดหนักจัดเต็มกว่า เพราะออกถึง 129 เล่มเลยทีเดียว ต่อมาในยุค 2000 แฟรนไชส์ก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้อยู่ในมือของ Wildstorm Productions ซึ่งเป็น imprint ของ DC Comics ตัวซีรีส์เป็นแบบ non-canon ทั้งหมด แต่ก็มีมินิซีรีส์กับ one shot ที่แฟนๆ หลายคนยังพูดถึงอยู่ เพราะมันตีความใหม่ และเพิ่มโทนที่โตขึ้นกว่าฉบับทีวี กระโดดมาที่ปี 2012 ก็มี Panini Comics จากฝั่งอังกฤษที่ออก
Thundercats
magazine เพื่อเชื่อมกับซีรีส์เวอร์ชัน 2011 นอกจากการ์ตูนสั้นชื่อ Safe Haven แล้ว ยังมีโปสเตอร์ เกมปริศนา ไปจนถึงพื้นที่ให้แฟนๆ ส่ง fan art มาลงด้วย แล้วที่สดใหม่ที่สุดก็คือปี 2024 นี้เอง
ไดนาไมต์ เอนเตอร์เทนเมนต์
ประกาศว่ากำลังทำซีรีส์ใหม่ของ Thundercats โดยได้เดคแลนชาเว่มาเขียน และดรูมอสมาวาด บอกเลยว่านี่เป็นข่าวใหญ่ที่ทำให้แฟนรุ่นเก่า รุ่นใหม่ตื่นเต้นสุดๆ และยังไม่พอครับ ยังประกาศ spin-off เน้นไปที่ชีตาร่าโดยเฉพาะด้วย โอ้โห แฟนๆ ตัวละครนี้คงฟินกันแน่นอน Thundercats ก็ยังถูกหยิบไปทำเป็นเกมด้วยนะครับ อย่างในปี 1987 ก็มีเกม Thundercats The Lost Eye of Thundera แล้วอีกเกมในปี 2012 บน Nintendo DS ซึ่งถึงจะไม่ได้กลายเป็นเกมระดับตำนาน แต่ก็ทำให้ชื่อของ
แฟรนไชส์
ยังปรากฏอยู่ในวงการเกมบ้าง บอร์ดเกมก็ไม่พลาดครับ ปี 2022 ถูกเพิ่มเข้าไปในจักรวาล
Thundercats
Zombicide
โดยซีมอน
ซึ่งแฟนบอร์ดเกมน่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้ว
ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเรื่องราวการเดินทางของ Thundercats แฟรนไชส์ที่ไม่ใช่เป็นการ์ตูนแอคชั่นยุค 80 เท่านั้น แต่มันกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของ Pop Culture ที่สืบต่อกันมา 3 ทศวรรษ ทั้งแอนิเมชัน comic เกม ของเล่น หรือแม้กระทั่งการพยายามที่จะ reboot ออกมาหลาย ๆ ครั้ง แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือนะครับ ความทรงจำนั้นที่มันได้สร้างกับใครหลาย ๆ คน หรือจะสร้างเสียงหัวเราะ เวลาที่เราย้อนกลับไปดูการ์ตูนงานแอนิเมชันเก่า ๆ ที่อาจจะดูเชยไปบ้าง แต่ก็ยังคงมีเสน่ห์ไม่เสื่อมคลายนะครับ ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากรายการ Iconic-Q Podcast นะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในช่วงเวลานี้ สวัสดีครับ